เทศกาลพระคริสตสมภพก็แน่นอนนะครับเริ่มตั้งแต่วันคริสต์มาสนะครับและแน่นอนเราสมโภชเรานับเวลาแบบชาวยิวเพราะฉะนั้นตั้งแต่เย็นวันที่ 24 ก็ถือว่าเริ่มเทศกาลพระคริสตสมภพและเทศกาลพระคริสตสมภพจะไปจบ ที่วัน ฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างนะครับสำหรับเทศกาลพระคริสตสมภพนั้นหัวใจสำคัญนะครับสรุปสั้นๆเป็นประโยคที่พ่อขึ้นไว้ก็คือพระวจนะทรงรับเอากายพระวจนะหรือพระบุตรหรือพระเยซูเจ้ารับเอากายและทรงเผยแสดงพระองค์หรือทรงประทับอยู่ท่ามกลางเรา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในเทศกาลพระคริสตสมภพแน่นอนฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้าหลังจากนั้นเป็นการที่พระองค์แสดงพระองค์หรือประทับอยู่ท่ามกลางเราในครอบครัวเพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์ถัดจากวันพระคริสตสมภพเราก็ฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์พระองค์แสดงพระองค์ กับนานาชาติโดยผ่านทาง โหราจารย์นะครับ นะซึ่งมาเข้าเฝ้าพระองค์นะครับก็คือในวันสมโภชพระคริสต์แสดงองค์ นอกจากนั้นพระองค์ยังแสดงพระองค์ในรูปแบบต่างๆที่เราจะพบและรำพึงได้ในเทศกาลนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับในวันพระคริสตสมภพเนี่ย พระศาสนจักรอนุญาตพิเศษคุณพ่อสามารถถวายมิสาได้3มิสา สมัยก่อน ก็คือมิสากลางคืน มิสารุ่งอรุณและมิสากลางวันสมัยก่อนพี่น้องอาจจะเคยได้ยินว่ามิสาเที่ยงคืน นะครับและมิสาสมัยก่อน พ่อไปค้นหนังสือพิธีกรรมของสังคายนาเมืองเตรน และสอบถามพี่น้องเก่าๆเขาก็ทำมิสาตอนเที่ยงคืนจริงๆนะครับทำไมจึงทำมิสาเที่ยงคืนการบังเกิดของพระเยซูเจ้าในพระวรสารนักบุญลูกาเนี่ยไม่มีที่ใดบอกไว้เลยนะครับว่าพระเยซูเจ้าเกิดตอนกี่โมง นะครับแต่ว่าพระศาสนจักรเนี่ยมีธรรมประเพณีทำมิสาตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะครับได้รับอิทธิพลมาจากหนังสือปรีชาญาณครับ หนังสือปรีชาญาณบทที่18ข้อ14ถึงข้อ15บอกว่าเมื่อความสงบเงียบปกคลุมทุกสิ่ง และราตรีการวิ่งผ่านไปได้ครึ่งทางแล้ว ราตรีการวิ่งผ่านไปได้ครึ่งทางก็คือเที่ยงคืนนะครับพระวาจาทรงอานุภาพของพระองค์กระโจนลงมาจากพระบัลลังก์บนสวรรค์ ดุจนักรบห้าวหาญกระโจนลงสู่กลางพื้นแผ่นดินที่จะต้องพินาศถือพระบัญชาเด็ดขาดของพระองค์ไว้เหมือนดาบคม นะครับภูมิหลังจริงๆในปรีชาญาณเนี่ยเป็นการกล่าวถึงการประหารบุตรคนแรกของชาวอียิปต์ซึ่งแน่นอนในที่นี้กล่าวถึงทูตสวรรค์แต่คริสตชนนำข้อความนี้มาใช้เพื่อที่ต้องการจะบอกว่า พระเยซูเจ้าไม่ใช่บุคคลที่จะมาทำร้าย นะครับไม่ใช่บุคคลที่จะมาลงโทษแต่พระคริสตเจ้าเป็นพระวจนะที่มาบังเกิดและมาบังเกิด ตามที่หนังสือปรีชายานพูดไว้เมื่อราตรีกาลผ่านไปครึ่งทางก็คือตอนเที่ยงคืน และมาบังเกิดเป็นสันติราชานำความรอดนำพระพร สิ่งที่หนังสือปรีชายานทำนายคือพันธสัญญาเดิมอาจจะหมายถึงการลงโทษชาวอียิปต์แต่คริสตชนบอกว่า เขานำสิ่งนี้มาตีความกับพระเยซูและหมายถึงการนำความรอดสันติสุขมาให้เพราะฉะนั้นจึงเป็นธรรมเนียมนะครับที่คริสตชน จะถวายมิสานะครับพระสงฆ์นะครับคริสตชนไปร่วมมิสาเที่ยงคืนแต่ปัจจุบันนะครับพระศาสนจักรก็คำนึงถึงการอภิบาล นะครับแต่ว่ามันก็มีอีกธรรมประเพณีอีกสายหนึ่งก็บอกว่ามิสาเที่ยงคืนเนี่ยมีความเป็นมาในศตวรรษที่4นะครับพระสันตะปาปาจูเลียสเนี่ยหลังจากได้ประกาศจูลิอุสเนี่ยหลังจากได้ประกาศวันที่25เป็นวันฉลองการประสูติของพระเยซูพระองค์ก็ไปแสวงบุญที่เบธเลแฮมนะครับแล้วพระองค์ก็ไปแสวงบุญในวัดที่สร้างบนที่ประสูติของพระเยซูเจ้าที่เชื่อว่าพระเยซูเจ้าประสูติที่นั่นตามธรรมประเพณีนะครับก็ไปถึงเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของมิสาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เป็นที่มาก็แล้วแต่นะครับตามธรรมประเพณีประวัติพระศาสนจักรหรือตาม อาจารย์พระคัมภีร์ก็ได้อธิบายไว้นะครับ แต่สิ่งที่พ่ออยากจะบอกก็คือ พระวาจาของพระเป็นเจ้าพูดอะไร ในสามมิสานั้นนะครับในมิสากลางคืนพระวาจาพูดถึงการบังเกิดของพระเยซูเจ้า นะครับเกิดอย่างยากจนที่ถ้ำแม่พระก็นำพระเยซูเจ้ามาไว้บนรางหญ้านะครับเกิดบนรางหญ้าตามบันทึกของพระวสารบุญลูกาและเกิดอย่างยากจนคำสอนก็คือพระเยซูเจ้ารักมนุษย์ทุกคน ยอมเกิดเป็นมนุษย์และพระองค์เลือกเกิดได้แต่พระองค์เลือกเกิดอย่างยากจนเพื่อที่จะสอนมนุษย์ว่าทุกคนมีคุณค่าและมีศักดิ์ศรีไม่ว่าจะเป็นคนรวยและคนจนเพราะสิ่งหนึ่งที่ชาวยิวมักจะสอนก็คือว่าคนที่พระเจ้าอวยพรต้องเป็นคนร่ำรวยแต่พระเยซูเจ้าต้องการจะบอกว่าแม้เราจะไม่ร่ำรวยแม้เราจะยากจนพระเจ้าก็อวยพรนั่นก็คือพระเจ้าอวยพรทั้งคนรวยและคนจนนั่นเองนะครับ แล้วความรอดของพระก็มีสำหรับทุกคนความยากจนก็ไปสวรรค์ได้ ประการในมิสารุ่งอรุณก็พูดถึงผู้เลี้ยงแกะนะครับหรือภาษาเดิมเรียกจุมพบาลเนี่ยก็ไป เฝ้าพระกุมารแล้วก็ไปประกาศข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเฉลิมฉลองการบังเกิดของพระเยซูเราก็ต้องไปประกาศข่าวดีของพระองค์นะครับและในมิสา สุดท้ายมิสากลางวันนะครับก็กล่าวถึงพระวสานบุญยอดพระวจนะทรงรับเอากายและมาประทับอยู่ท่ามกลางเรายืนยันถึงความหมายของการฉลอง คริสต์มาสว่าคือการที่พระวจนะหรือพระเจ้าทรงรับเอากายและมาอยู่กับเรานะครับ ในวันสมโภชพระคริสตสมภพส่วนใหญ่จะเป็นมิสากลางคืนก็จะมีการแสดงละครคริสต์มาส ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนะครับแต่ว่า เป็นความศรัทธาซึ่ง หลายๆวัดมีและพ่อก็เลยอยากจะพูดถึงเพราะว่า มันก็เข้ามาและเราจะสังเกตว่าเขาจะทำก่อนพิธีกรรมนะครับเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจเพราะฉะนั้นการชมละครคริสต์มาสเป็นการมุ่งให้เราเตรียมจิตใจนะครับงั้นละครคริสต์มาสเนี่ยจะเล่าเรื่องการประสูติของพระเยซูเจ้าและจริงๆแล้วประเพณีนี้เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 และธรรมทูต ชาวยุโรปที่มาประกาศข่าวดีในประเทศไทยก็นำธรรมเนียมนี้มานะครับอีกอันนึงนะครับก็คือ ประเพณีการทำถ้ำพระกุมารนะครับ ประเพณีการทำถ้ำพระกุมารเนี่ยเป็นประเพณีที่คริสตชนชาวไทยเนี่ยนิยมทำนะครับทั้งที่วัดและที่ โรงเรียนหรือที่บ้านด้วยนะครับจริงๆแล้วประเพณีนี้มาจาก นักบุญฟรานซิสอาซิซีนะครับเริ่มในปี 1223 ที่เมืองเกรโจนะครับ เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้บันทึกว่าพระเยซูเจ้าเกิดที่ถ้ำเลี้ยงสัตว์นะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อถึงกำหนด นะครับแม่พระก็ประสูติพระเยซูเจ้าและใช้ผ้าพันพระวรากายพระกุมารและวางไว้ในรางหญ้า แต่ ชาวคริสต์ในสมัยโบราณเนี่ย เห็นว่าที่เบธเลแฮมเนี่ยมีถ้ำมากมายนะครับแล้วก็หลายๆครั้งนะครับมันอยู่ในบ้านบ้านจะคุมถ้ำคุมที่เลี้ยงสัตว์ไว้ที่ถ้ำนะครับแล้วก็ในถ้ำนั้นก็จะมีรางหญ้าเพราะฉะนั้นก็เลยอนุมานว่าก็เป็นไปได้ว่าบ้านที่พระเยซูเจ้าบังเกิดเนี่ยอาจจะมีที่เลี้ยงสัตว์ที่คุมถ้ำไว้เพราะ ที่เบธเลแฮมก็เป็นอย่างนี้หลายๆบ้านเป็นอย่างนี้ที่มีการเลี้ยงสัตว์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการทำถ้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ ประเพณีนี้ก็เป็นที่นิยมเพราะชาวบ้านก็รู้สึกเตือนใจเรา พระเยซูเจ้าบังเกิดมาอย่างยากจนแต่แน่นอนเขาก็ประดับถ้ำอย่างสวยงามนะครับนะแต่มันก็เตือนใจถึงความรักที่พระเป็นเจ้ามีเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแม้เป็นความศรัทธาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นมีการสร้างถ้ำในวัดแต่เราจะเห็นว่าจะสร้างที่มุมใดมุมหนึ่งจะไม่บดบัง สิ่งที่สำคัญสัญลักษณ์สำคัญในวัดคือพระแท่น มณฑานะฮะจะอยู่ในมุมหนึ่งเพื่อเป็นที่ที่เราจะไปสวดไปแสดงความเคารพต่อพระเยซูเจ้านะครับและในถ้ำนั้นก็มักจะมีธรรมเนียม ที่จะให้มีโคมีลาอยู่ในถ้ำจริงๆธรรมเนียมนี้มาจากประกาศกอิสยาห์นะครับ เมื่อกล่าวถึงพระเมสสิยาประกาศกอิสยาห์บทที่1ข้อ3บอกว่าโครู้จักเจ้าของลารู้จักรางหญ้าของนายแต่อิสราเอลไม่รู้จักเราเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาไว้ในรางหญ้านะอันนี้คือที่มาที่ไปที่พี่น้องอาจจะอธิบายให้พี่น้องที่เป็นเพื่อนๆของเราที่ ต่างความเชื่อได้เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมมีถ้ำพระกุมารทำไมมีรางหญ้านะครับ ตอนนี้เรามาดูในเชิงพิธีกรรมต่อไป เนื่องจากคริสตสมภพเป็นเทศกาลที่สำคัญเป็นวันฉลองที่สำคัญวันสมโภชคริสตสมภพเพราะฉะนั้นเราไม่ฉลองวันเดียวแต่เราขยายการฉลองออกมาเป็นเวลา8วันคริสตชนซึ่งแน่นอนก็เอาธรรมเนียมมาจากพันธสัญญาเดิมซึ่งเป็นธรรมเนียมของชาวยิว หรือชาวอิสราเอลนะครับฉลองอะไรใหญ่ๆเขาใช้เวลา8วันฉะนั้นจึงเกิดอธรรมวารอธรรมวารพระคริสตสมภพก็เริ่มที่วันพระคริสตสมภพและไปจบวันที่1มกราคมวันสมโภชแม่พระเป็นพระชนนีของพระเจ้าในอธรรมวารนั้นก็มีการเฉลิมฉลอง หลายๆอย่างนะครับและมีนักบุญ3องค์นะครับที่ ต่อจากการฉลองพระคริสตสมภพคือนักบุญสเตเฟนนะครับที่เราถือว่าเป็น ผู้ที่อยู่เคียงข้างเป็นแบบอย่างในเรื่องของความเชื่อนักบุญยอห์นอัครสาวกเป็นแบบอย่างและก็พระวรสารของท่านจดหมายของท่านก็เน้นเรื่องความรัก นักบุญทารกผู้วิมลนะครับบรรดาเด็กๆที่ถูกฆ่าตายซึ่งในวัน ฉลองนักบุญทารกผู้วิมล28 ธันวาเราจะสวดเป็นพิเศษเพื่อบรรดาเด็กที่ถูกทำแท้ง นะครับนะเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้เกิดมาก็คล้ายๆกับนักบุญทารกผู้วิมล มีโอกาสได้เกิดมาแต่ว่าก็ตายตั้งแต่วัยเยาว์เพราะความอิจฉาพระกุมารของกษัตริย์เฮโรดนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีวันฉลองครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ครอบครัวของพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เรานะครับและวันสมโภชสำคัญมากรองจากคริสตสมภพในเทศกาลพระคริสตสมภพก็คือวันสมโภชพระคริสต์แสดงองค์นะครับวันสมโภชพระคริสต์แสดงองค์เน้นอะไรครับเน้นการที่พระเยซูเจ้าเผยแสดงแก่นานาชาติว่าความรอดที่พระองค์เสด็จมากอบกู้นั้นไม่ใช่สำหรับชาวอิสราเอลหรือชาวคริสต์เท่านั้นแต่พระองค์ปรารถนาให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดมีธรรมเนียมนะครับบางวัดก็จะประกาศ วันฉลองสำคัญในปีนั้นในวันนั้นนะครับเป็นต้นวันสมโภชปาสกาประจำปี หลังจากนั้นสุดท้ายนะครับ มีการฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างนะครับ วันฉลองพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างก็อย่างที่บอกกันนะครับ การที่พระเยซูเจ้ารับพิธีล้างก็ให้ความหมายแก่เราในหลายๆอย่างนะครับ 1. พระองค์ต้องการเป็นหนึ่งเดียวกับเราทุกคนที่เป็นคนบาป แต่พระองค์ไม่ทำบาปและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เรา 2. เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนจากพระเจ้าว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยา ผู้ซึ่งพระเจ้าเจิม ด้วยพระจิตของพระองค์และประการที่ 3 พระเยซูเจ้าเป็นบุตร เป็นพระบุตรที่พระบิดาทรงรัก เพราะฉะนั้น เราคริสตชนก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเลียนแบบพระคริสตเจ้า เราก็จะเป็นลูกที่พระเจ้ารัก จบเทศกาลพระคริสตสมภพด้วยวัน ฉลองพระเยซูเจ้ารับพิธีล้าง เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกต ถ้ำพระกุมารหรืออุปกรณ์ต่างๆที่สื่อถึงความศรัทธาในเทศกาลพระคริสตสมภพก็จะถูก นำออกจากวัดในวันนั้น เพราะว่าวันจันทร์ต่อไปถือว่าเป็นวันจันทร์สัปดาห์ที่ 1 ในเทศกาล ธรรมดานะครับ แล้วก็มีธรรมเนียมนิดนึงนะครับ พี่น้องถ้าติดตามทาง สันตสำนักวาติกันเนี่ย วัน ฉลองพระเยซูเจ้ารับพิธีล้างเป็นธรรมเนียมที่พระสันตะปาปานักบุญยอห์นปอที่2เนี่ยเริ่มไว้ก็คือจะมีพิธีล้างบาปเด็ก ที่ วัดน้อยซิสตินนะครับนะพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ยังทำเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องที่สนใจอยากจะดูพิธีกรรมมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง เว็บไซต์วาติกันหรือทาง YouTube ที่พี่น้องติดตามได้นะครับในวัน ฉลองพระเยซูเจ้ารับพิธีล้างทุกปีพระสันตะปาปาจะโปรดศีลล้างบาปเด็กครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน